จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ทักทายนะคะ เอ่อ คือตะกี้นะตอนบ่ทันได้ท้องนะจะไปนวด ก็คือเดือนหนึ่งนวดประมาณสองเทื่อพี่น้อง นวดโต นวดแผนไทย นวดแผนโบราณจั่งซี้นะ บางทีก็นวดฝ่าเท้า เพราะว่าเป็นคนมักนวด ให้มันแบบ อ่า คลายปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ให้มันเลือดไหลเวียนดีเนาะค่ะ เพราะว่าตะกี้น่ะ มันถ้าเกิดว่ามันบ่นวดมันจะนอนบ่หลับ แต่ว่าตอนนี้ท้องนะคะ ก็เลย บ่ได้ไปนวดจ้ะพี่น้อง พักไว้ก่อน เพราะว่า จริงๆ ตอนนี้ก็ปวดเมื่อยเนื้อตัว ปวดขาเด้ ยามมื้อคืนนอนปวดขา เพราะว่าขาเรารับน้ำหนักนะคะ แล้วก็ มือก็บวม ขาก็บวม นิ้วเท้าก็บวมค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันใกล้จะคลอดเต็มที่แล้วเนาะ แต่ว่าก็บ่ได้ไปนวดนะจ๊ะพี่น้อง เพราะว่า เอ่อ เคยไปนวดอยู่ตะกี้แล้วมันมีคนบอกว่า มีคนท้องมานวดแล้วอั่นเขาก็คือคลอด หมายถึงนวดแล้วมันคลอดก่อนกำหนดจั่งซี้นะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เราก็บ่รู้คือกันว่ามันเกี่ยวกันบ่เนาะจ้ะ แต่ว่าเราก็ปล่อยไปตามธรรมชาติ เพราะว่าคนท้องมันรับน้ำหนักมันก็ต้องปวดเมื่อยขาเป็นธรรมดาจั่งซี้นะ เพราะว่ามันมีอยู่เด้อส่วนมากคนท้องไปนวด นวดฝ่าเท้าจั่งซี้นะพี่น้อง แต่ว่า อ่า สำหรับเจี๊ยบก็คือ อดทนไว้ก่อนจั่งซี้นะเนาะจ้ะพี่น้อง เอาไว้ให้ หลังคลอดซะก่อน ให้ลูกออกมาซะก่อนจั่งซี้พี่น้อง เพราะว่าซุมื้อนี้ เป็นห่วงลูกเด้พี่น้อง เวลาจะกินอิหยังนี่ก็ย้านแต่ว่าลูกได้รับสารอาหารบ่ครบถ้วน บ่ได้บ่ได้ย้านว่าเจ้าของสิอ้วนสิหยังเดะ แต่ก็กินกินกินแบบพยายาม กินสิ่งที่ดีมีประโยชน์ กินโปรตีน กินผักผลไม้อิหยังซี้นะพี่น้อง ก็ พยายามบ่ให้น้ำหนักมันลง น้ำหนัก น้ำหนักโตแม่นี่จะบ่ต้อง จะลดบ่ได้เด้พี่น้อง น้ำหนักอะถ้ามันคงที่ก็โอเค หรือถ้ามันขึ้นนิดๆหน่อยๆ เดือนหนึ่งโลสองโลก็ได้ไม่เป็นไร แต่ว่าขอเพียงแต่ว่าน้ำหนักแม่อย่าลดลงจั่งซี้พี่น้อง อืม เพราะว่าอิหยัง เพราะว่าเราต้องเตรียมพลังงานไว้ให้ ลูก พลังงานเราต้องเตรียมพร้อมไว้ตลอด เพราะว่าคือเด็กอยู่ในท้องเวลาเขา เอ่อดูดสารอาหารเราไปนี่ คือตัวเรามันต้องมีสารอาหารเพื่อที่จะ ส่งต่อไปยังลูกจั่งซี้นะพี่น้องกับประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ก็เลยคิดว่าเออยังไม่กังวลเรื่องน้ำหนักที่มันขึ้นมา แต่ตอนนี้หน้าก็บวม มือก็บวม เท้าก็บวมนะคะ แต่ว่า อีกไม่นานค่ะ อีกสัก สองอาทิตย์นะคะก็จะคลอดแล้ว อดทนทุกวันทำทุกวันให้ดีที่สุด เพื่อลูกแล้วก็กินให้ดีที่สุด วันนี้ก็ สั่งเฉาก๊วยนมสด ข้าวเหนียวมะม่วงมากินเนาะ นมนี่ก็ต้องได้กิน อย่างเมื่อวานนี่กินน้ำเต้าหู้ สั่งน้ำเต้าหู้ที่เซเว่นมา น้ำเต้าหู้โทฟุซัง ขวดหนึ่งมันขวดละสิบห้าบาท มันมีโปรตีนประมาณเก้ากรัมพี่น้อง ข่อยก็เอาน้ำแข็งใส่แล้วข่อยก็เทน้ำเฮลซ์บลูบอยใส่น้อยนึง แล้วก็คนคนคนชงให้มันเป็นแบบ มันเป็นเหมือนนมชมพูเลยนะ มันอร่อย มันก็อาจจะหวานนิดหน่อยจากเฮลซ์บลูบอย แต่ว่าเราได้โปรตีนจากน้ำเต้าหู้ ซึ่งน้ำเต้าหู้ที่เราสั่งมามันก็น้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์ มันหวานน้อยเนาะค่ะ กะประมาณนี้เนาะพี่น้อง เออ วันมื้อนี้ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิป วันนี้ก็สวัสดีก่อน เดี๋ยวมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังใหม่นะคะ